นั้นสองจิตสองใจว่าเรา7กับ8มันจะเลือกตัวไหนแค่เนี่ย
อันนี้คือล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ส่วนล่าง7กับ8มาตัวนึง
รัฐบาลไทยเขียนก่อน อาจารย์วีระ 16 27 68 วิ่งรูดล่างอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์
ล่างบนเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวบอกเอาล่างก่อนเอาล่างก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาล่างก่อนค่ะ
ล่างนี่มันคาใจอยู่มันติดอยากใจก็ชอบ7ใจก็ชอบ8แต่5กับ7ก็มาตัวนะ จึงวงกลมไปให้58นะ ลงไปเลย58 57 68 67เอาแค่นี้4ชุดนี่แหละ
5 5 7 5 8
67 68เอาละคอนี่แหละ
6 7 6 8
ถ้าวิ่งก็วิ่ง7กับ8นี่แหละ มาตัวอยู่แล้ว7กับ8นะ
7กับ8มาตัวนะคะ
มาตัว รักพี่เสียดายน้อง
อาจารย์ชอบตัวไหน
ใจก็ชอบ58นะชอบจริงๆเลย58 วันนี้นะ
ชอบ 58เนาะ งวดที่แล้ว51เนาะเสียดาย
58ใช่ ถ้า7มาก็ลงนั่นแหละมันจะไป7 7 1 7 2แล้วเนี่ยแต่มันมายาก7
ถ้า7
1 7
โอ้
7มามัน7 1 7 2จะมายาก1 0 1 2มันหวยบนน่ะ บน นี่แหละเลขมีอยู่4ตัวน่ะเดี๋ยวแอดนางลงไปเลย5 6 7 8น่ะมันมาอยู่แล้ว เขาบอกมา 2ตัวจะจับให้ถูกแค่นั้นแหละ
5 6 โอ
นะ
้
5 6 7 8นี่นะ หมวยจะมีแค่นี้แหละบทล่างนะ
อันนี้คือล่างนะคะ
5 6 7 8 4ตัวนี่แหละลงมาเลย
ค่ะ ค่ะลงแล้วค่ะ ชุดเดียวอาจารย์เน้น58เนาะ
58ชอบจริงๆมันเนี่ยจะเล่น58
ค่ะ
ก็มันไม่เยอะหรอกเนาะ4 ตัว
ไม่เยอะค่ะอาจารย์ไม่เยอะจ้ะ
4ชุด ให้เป็นแนวทางมาอยู่แล้วล่ะมาอยู่แล้วจับให้ดีแล้วก็
<laughs>
ส่วนบนเนี่ยเลขติดบนมี6 7 8นะบนนะ
บน
6 7 8
บน678นะคะ
วิ่ง8นี่แหละวิ่ง8วงกลม8ไว้
วงกลม8
วงกลม8จะให้ชุดเดียวแหละ882ตัวเดียวอ่ะ
โอ้82ใช่ไหมคะ
82 82เพราะ
อืม
หรือจะเอากัน92ไว้ก็ได้
92กันนะคะ
กัน92
แต่ว่าเน้น82นะคะอาจารย์
เน้น82
อืม จะมีชุด3 ตัวไหม
จ้า 3ตัว482
482
582
582
682
682
แค่นี้แหละแล้วก็กัน492ไว้แค่นั้น
492
กันแค่นั้นเนี่ย
กัน
ใจชอบ482นะ ผมไม่ก็ได้ 482นั่น
อืม 482ค่ะ
ถ้า8ไม่มามันจะลง9แต่ชอบ8ด้วยวันนี้นะ8มาอยู่แล้ว8นะที่ ตามสูตรนะเป็นแนวทาง
ค่ะค่ะ
ตามสูตร
ค่ะ
หลักร้อยก็มี4 5 6นี่แหละหลักร้อยนะมีได้3ตัวนี่
หลักร้อย456นะคะ
หลักร้อย4 5 6
456
แค่เป็นแนวทางเลย
ค่ะ
482เนี่ย ชอบวันนี้จะเน้นตัวนี้แหละ482นี่แหละแล้วก็ 8228กลับตัวกันแล้วกัน8228
482 นะคะ ค่ะ
แค่นี้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระนะคะ วิ่งลูดล่างนะคะ8กับ 7อาจารย์ให้
ครับ
ชุด2ตัวมามี57 58 67 68อาจารย์เน้นที่58นะคะ อันนี้คือชุดล่างค่ะ
ถูกต้องครับ
ส่วนบนนะคะอาจารย์บอกวิ่งลูดบน8เม็ดเดียวแต่อาจารย์ให้มา6 7 8นะคะ
เลขติดบน678
ค่ะติดบน6 7 8อาจารย์เน้นที่8นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ชุด2ตัวอาจารย์ให้82กับ92ชุด3ตัวอาจารย์ให้482 582 682กัน492ตัวเน้นคือ482ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะหลักร้อยคือ456นะคะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์มีอะไร
งวดที่แล้วหลัก
คะ
งวดที่แล้วก็หลักร้อยก็เข้างวดที่แล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ดันเอา9ไม่เอา0
<laughs>
เอา0ใส่ก็โดน
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะคุยกับ FC ไหมไม่ได้เจอกันนาน
อ้าว FC นานๆเจอทีก็สวัสดีปีใหม่ครับก็ไม่ได้ไปไหนเราก็คลิปหวยอยู่นี่แหละแต่ไม่ได้ออกคลิปแต่คิดถึงตลอด
ค่ะ
FC ตลอดแต่คิดถึงแอดมินด้วยอยากจะ ออกคลิปเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาว่าง ว่างก็จะออก เพื่อเป็นแนวทางให้เนาะมัน
ค่ะ
เลขก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากัน
ค่ะ
เป็นแนวทาง ก็มีแค่นี้แหละก็ขอให้โชคดีปีใหม่กันครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเช่นกันครับโอ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ